พี่มีสูตรนะ กด Alt F4 จะสามารถมองเห็นทั้ง map เลย
พี่หลอกใครเนี่ย
<laughs> นั่นไปแล้วเฮ้ยน้องกดจริงด้วย
เอาพี่ไอ เอา
โอ้พี่
กดเข้ามาใหม่
ไม่มันออกเลยพี่
โอ้ยน้อง
เอา
เอามาออกรับน้องก่อน ไม่น่าหลอกเด็กเลย ออกรับน้องใหม่ น้องไม่ใส่ซื่อจริง
ปกติเล่นแต่ของโมบายพี่
ๆโอ้
อ๋อ
เอาน้องวิชาคอมน้องไม่ได้เรียนเลยเหรอที่อุดรเขาไม่ได้สอนเลยเหรอเนี่ย
โอ้คอมเรียนมันกากพี่
โอ้โหไม่พื้นฐานเนี่ยกดออกโปรแกรมอะไรพวกเนี้ยคีย์ลัดเขาไม่ได้สอนเลยเหรอ
รักหลับ <laughs>
ลักหลับโอ้ย